สวัสดีท่านผู้ชม เอาละครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับอยู่ในครับ Pocket Edition นะครับ เอ่อเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งครับหลังจากแมปผมหายครับ เอ่อเรียนไปแล้วเนาะ ก็เล่นนอกรอบไปก็ลงมือชิบหายครับ แม่งปวดหัวเลยแซ่บ
บ้านเรา
ผมก็ได้สร้างนะครับ
แต่ถ้ากูว่าไม่
เดี๋ยวผมลืมประตู
แล้วใครจะเป็นคนไปส่ง
นี่ครับได้สร้างไปแล้วนี่ลงเก็บไม้ครับ เก็บไม้ต่างๆเอ้า
หรือถ้าเรื่องราวของผมไม่ได้ถูกตีพิมพ์
นี่ยังไง โอ้โห
แล้วใครจะรับรู้เรื่อง
เดี๋ยวอนาคตผมก็จะทำแบบบ่อปลาให้ปลาอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ
ใครกัน ที่จะเดินไกลมากขึ้นใกล้ผู้อื่นต่อ
ตัวนี้เป็นไง มีลำอวดสู่วิจัยแร่ครับ แร่อย่างอื่นเป็นอย่างไร น่ะ
สิ่งที่ดีกว่า
อะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวฟ้าเผาขนาดนี้
ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินไกลขึ้นแล้วหรือยัง
ขวานครับ นี่ดาบดาบไฟครับ แจ็คครับแจ็คยังอยู่ไหม ออโต้ยังอยู่ครับ เนี่ยออโต้กับดาบขวาดาบก็ได้ เป็นไง น้ำออโต้ เฮ้ยเดี๋ยว มันร้อนเกินไปหรอวะ มันก็น่าจะได้เยอะนะ กรวดมาวางครับกรวด you know วันนี้หมึกครับให้มันไอ้นี่เลยครับ สองครับ จะเลี้ยงสลามหน่อยครับ โอเคคราวนี้นะครับ ผมจะใช้ไม้โอ๊กเหมือนเดิมครับ ในการ เอ้ยใช้ไม้เบิร์ดจ้ะ เห็นมีป่าไม้เบิร์ดใกล้ๆ แหลก แหลกเป็นบ้าเลย เอ้ยเราไม่มีไม้ไม้เบิร์ดในฝังหรอ แหลก แหลกมาครับ นี่ป่าไม้เบิร์ดครับ
โอเค คนน้อยวันนี้ต้องรีบทำ
ป่าไม้เบิร์ดป่ะ เออป่าไม้เบิร์ดครับโอเคเลยดี ไม้เบิร์ดป่ะวะ
ทำงานโรงงานได้แค่วันละหนึ่งร้อยสิบแปดบาท ทีนี้เพื่อนที่ห้องเช่าเขาเห็นว่าได้แค่ร้อยสิบแปดบาทเขาเอาตังค์มานั่งต่อหน้าเรานี่นี่ดู วางแผนสั่งรถไอติมมาให้ผมขี่ ทั้งๆที่ผมเองก็ไม่ได้โอ้อเหมือนเพื่อนนั่นแหละครับ ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจขี่รถไอติมวันแรก ผมขายได้พันกว่าบาท ผมดีใจครับ
โอเคครับ ผมก็ได้ enchant ขวานแบบ พวกชุดกล่องชุดกรอบไว้เพียบเลยครับเล่นนอกรอบ ไปเที่ยวตัวผมเจอเพชรครับ แม่งแบบแรงใหญ่ยิบหายครับ
ไม่วิ่งรถเหรอ
ฮะ วิ่งกลับมาแล้ว
วิ่งรถอ่ะ
ไอ้ที่หิว หิวบ้าแล้ว
ผมจะปิดกลับบ้านอยู่แล้ว
กูแหลกเป็นบ้าเลย
ว่าจะปิดกลับบ้านอยู่แล้ว
สั่งแล้วเมื่อกี้ให้ยังเปิดเลยว่าเอาไว้หลายวันแล้วนะเนี่ย
ขวานแม่งแรง
เดี๋ยวนี้สามโมงกูก็ปิดกลับแล้ว
เงียบ
เงียบ
ว่าหมอไม่หมอถ้าตรงอยู่ที่เดิมนะเพราะว่าพวกในบ้านอะไรมันเอามาขายได้ไง
โอเคขวานเพชรมาแล้ว สี่ห้าเอ้ยสี่ครับ เฮ้ย
ผมอายุประมาณเจ็ดแปดขวบปสองวันเสาร์อาทิตย์มันจะมี ไอ้มดแดงมาฉาย แปลงร่างเป็นไอ้มดแดงจอมพลัง
พ่อเมือง พ่อเมืองมาตายอีกยิ่งไปกันใหญ่เลย
ผมผมก็คลิปนี้อาจจะอัดแค่ห้านาทีเนาะ
ผมไปดูแล้วมัน
อ๋อมันเหมือนแบบ
มันแปลงร่างได้พระเอก
อะไรนะ
อยากเป็นไอ้มดแดงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยครับ ไรเดอร์ต่างๆครับผมมองภาพที่พัฒนาจิตวิญญาณสำหรับผมนะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
คือถ้ามองซ้ายไปนี่เราก็จะรู้สึกดีขึ้น โอ้โห เด็กๆได้รับอานิสงส์จากไอ้มดแดงคือมีรอยยิ้ม
เฮ้ยอะไร
สนุกสนาน
อยู่ข้างในนู้นเลย
ฮะ
ว่าอยู่ข้างในนู้นผัวยายนั้น เช้านี่มาแล้วมอไซค์ใส่หัวที่อยู่หน้าบ้านกำนันอ่ะ
บ้านกำนัน
ที่มีโกดังเก็บเหล็กอยู่อ่ะ
โอ้เป็นไง
มาแล้วทุกวันทุกวันละวันหนึ่งหลายเป็นร้อยโล เดี๋ยวนี้แกไม่กล้าออกมา กลัวรถล้ม
ผมได้กำลังใจจากเด็กๆผมโดนว่า
เมียอ้วนๆที่ ยายสวยที่ชอบมาตลาดนี่บ่อยๆ เออตา
ไอตอนที่ผมไม่ดีมันก็คือว่าไม่ดี
ยายนั่นทำไม มีบ้านเยอะเหรอเดี๋ยวนี้
ได้ไหน
คือไปอยู่หัวหิน
ที่ทำก่อสร้างอ่ะ
ก็ผมกินเหล้าครับ
โอ้ไอ้นั่นนะ
ชื่ออะไรนะ
กินไปกินบ่อยๆเข้ากินแล้วงานไม่ทำ
ลืมแล้ว ก็มีสามหลังหรือมั้ง
เงินได้มาเท่าไหร่ก็
ชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรแล้วนะ
เนี่ยอยู่ใน ไปลงขวดหมด
ลืมแล้วซื้ออะไรไม่รู้ ซื้อสามหลังหรือมั้ง
ข้าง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 หลังนู้นก็มีใช่ป่ะ
เออ
ดูด
ที่ทีู่ที่มันทำให้น่ะ
หลังหลังหลังบ้านพี่อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ข้างหลังแล้วไม่รู้สิ
เออ
ไม่รู้ว่ามีใช่บ้านนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเห็นเห็นเขาทำก่อสร้างอยู่นะ
ดูดู ดูดู
หลังหลังข้างบ้านกูนั่นแหละมีอยู่หลังหนึ่งทำสีเหมือนกันเป๊ะเลย
ดูดูดู เอาละครับ
ก็เคยมี
เออ
แล้วตรงนู้นอ่ะ
ก็ตึกที่สนนั่นก็
ก็
เนี่ยเขาซื้อเหมือนกัน
ผมบอกไปในมิมินิเกมนะครับ
ไอ้ตรงมุ้งอีกหลังอ่ะที่เห็นทำเหมือนกันตรงตรง
บอกหรือเปล่าเฮ้ยเข้าผิดครับ
ตรงข้ามคนเลี้ยงไก่อ่ะ
เออร้านในสวนอ่ะเออร้านเขาซื้อ
เออ กดดังมาไม่ดู
เออ
ผมบอกในมินิเกมหรือเปล่าครับ
ซื้อร้านร้านสวยของเขา
น่าจะบอกอะไรแต่ผมยังไม่อัดครับ จะสอนลง skin พี่เว็บนะครับ
คนพื้นที่เนาะคนทำกันเนี่ย
แบบสอนโหลดอะไรประมาณเนี้ย
ก็มาลอกกันที่เสริมสวยน่ะเออ
นะครับก็เห็นนี่ครับเห็น
เออ
เออไม่ใช่เมียไม่เห็น
นี่ไหมครับนี่ครับแขนนะครับ
สวยที่มาเช่าอยู่นะ
skin ไหนว่าไมเบิร์ดนี่ไมเบิร์ดนี่
เออ
ลอกไหนอ่ะลอกในบ้านนั่นนะ
ลอกในบ้านนั่นดิ
เฮ้ย
ก็ด้วยความที่เป็นลูกอีสาน
ไอ้กันก็มีเรื่องกันหนึ่งก็ปิดมันก็ปิดไปครั้งหนึ่งแล้วปิดไปทีหนึ่งแล้วก็จะไปเคลียร์กับผมได้มั้งก็มาทำเหมือน
ทำยังไงดี ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดี
กาสดีท่านทุกท่านนะครับ
เก่าอ่ะ
ผมเลิกกินเหล้า
ก็แจกกันเรา
มาอยู่ทำนี้คนนี้รอดเนี่ย เฮ้ย
เอาว่าตาตานั้นเป็นหมันอ่ะ หัวยายเป็นหมันเลยที่ลูกลูกลูก
สัตว์แม่งเยอะชิบหายเลยเหี้ย
ลูกลูกติดมากับเมียเก่า
ว่าจะฟาดไฟพี่
ลูกผัวเก่า
แล้วแล้วเมีย
น้อง
ที่จะเลิกตัวเองได้
ไม่รู้อ่ะ
ก็เมียมันเห็นนะดิ เรื่อง
ก็
ก็ก็กลับไปกับยายอะไรนะยายที่เช่าบ้านแต่ก่อนนี่ตรงที่ข้างบ้าน
มันมันยิ่งใหญ่เกินไปนะครับความคิดของเรานะ
ตัวจะลาวาดิ
ผมน่ะแต่แต่เขาอยู่ในนี่ยายอะไรนะ
ผมไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองได้
ลาวามันโคตรของที่ลาวา
ขับรถนิสสันน่ะ
ผมทำไงดีนะ
เออตีสี่ตีห้าจะมารับเมีย
เลิกตัวเองจะเลิกไงนะ
ไปตลาดด้วยกันน่ะขายของตลาดน่ะ
ก็นึก
ทีนี้ก็อยู่บ้านคนเดียว
อะไรอย่ามายุ่งกับวงจรเรา
เอออยู่บ้านคนเดียวบ้างมาน่ะเออกลับมาก็ยายนั่นมาเจอดิ
เอาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
สวยๆนอนที่นี่เหรอ
ชิบหาย
ไม่นอนก็กลางวันเนี่ย
อ๋อ
อย่ามายุ่งกับวงจรเรา
เจอกลางวันแสกๆเนี่ย
อุ้ย
ไก่มันได้น้อยไปปะวะ
ก็รอดชิบหายเหรอ
ไม่ทำอะไรพักมั้งก็ทำใจได้หรือมั้งไอ้ทางทำมันมีผัวนะผู้หญิงก็มีผัวนะเออจะกินกับผัวได้หรือมั้ง
เอซี่ห้าไอ้ตู้
เออมันไม่สึกหรือมั้ง
มาแบบทำกำแพงเลยจ้ะ
ก็เห็นอยู่เฉยๆไม่น่าขนาดนี้
เออ
งั้นจะเป็นประตูเข้า
มันไม่สึกหรือมั้งวะเออมีอะไรไม่อยู่ปกตินะตาที่เห็นปกติ
เข้าเมืองครับ นะ
ไม่เห็นว่าอะไร
ผมว่าเอ๊ะมันก็ขายน้ำ
กรณีที่ผมเหนื่อยๆผมก็
โรงงาน
บางครั้งเหลือบไปเห็นของพ่อหลวงเรา
อย่างเดียวผัวเมียวิ่งรถว่ะ
ก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ
นี่นี่นี่ประตูเข้าครับ
ผัวเมียวิ่งรถตู้อยู่ป่ะ
มันทำก่อสร้าง
แล้วขับรถตู้ส่งคนงานป่ะ
ตอนนี้เราจะทำเป็นไม้เบิร์ดนะ
ไม่รู้ใครไม่รู้จ้างเขาขับ
เราถามว่าเอาไม้ jungle มาจากไหนครับมาทำประตู
มีรถตู้คันหนึ่งปิกอัพคันหนึ่ง
โกงทุยไม่ใช
จ้างมาสามคันดาวมาสามแสนไปทั้งรถ
่ โกงเคียอะไร ไม่เคยโกง
เราตังมาจากไหนซื้อบ้านเยอะแยะหมดวะ
ใครบอกผมโกงครับ
สร้าง สร้างมันมีนะ
descrip ไปดู description เลยสัตว์
บวร เออ
ไอ้คิวไปดู
นั่นสวยๆหน้าตาพอได้อยู่บ้าง
ไอ้ ไอ้ปื้มเกมเมอร์นะครับเพื่อนผมเองครับไม่ใช่พี่ปื้มเกมเมอร์ครับ
ทำท่าที่หมาย
รอกัน
เพื่อนผมครับที่ผมซ้อมบอลอยู่ครับ
เอาหลายคนเลยเข้าบ้านมา
นั่นแล้วไม่คนตีนครับไอ้สัตว์
เป็นหลายคนอยู่ไหนครับว่า
แม่งด่ากูว่าสัตว์
ไม่ ฟังอ่ะ
ก็เป็นพี่ปื้มเกมเมอร์
ถึงบ้านแล้ว
สี่แล้วเอาสี่เนี่ย สี่ แค่สี่นาทีพอ เออ
เอามากิน ท้องแล้วแหละ อีกเดือนอีกเดือนกว่าๆก็คลอดแล้ว
มันพ้นกรวดนะครับ เริ่มรำคาญ monster แล้วครับ มันเกิดเรื่อยๆน่ะ แต่ทำอย่างนี้มัน ยังบรรเทาได้หน่อยครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่พ่อ ทำงานแปลงร่างหาเงินให้ใช้ได้ ให้มีกินเหมือนคนอื่นเขาค่ะ ให้มีเงินไปโรงเรียน ให้มีเงินไปใช้เหมือนคนอื่นที่เรียนเขา
ความสุขของผมมันมันมีหลายองค์ประกอบ ผมมีลูกสาวผมส่งเขาโรงเรียนได้ผมมีควายผมมีบ่อปลา ผมมีสวนเกษตร จากตามวิธีของพ่อหลวงเราที่ได้ ท่านได้นำเสนอไว้ครับ แค่นี้ครับสุดยอดแล้ว น้อยตัวนั้นน่ะอีกแค่นี้ ตาม
ต้องทำน้ำฟาร์มไก่ครับ โอ้
ก็พอได้กิน
ได้กำไรห้าร้อยบาท
ห้าร้อยหรอ
อืมห้าร้อยบาท
นี่แหละไม่เห็นไอ้ตัวน้ำ เอาตัวนี้ไปลงให้ยางประมาณสิบบาท
ไปนอนนะ แค่แหลกแหลกมากบอกเลย บอกเลยว่าแหลกมากครับ ไม่รู้มันแหลกเพราะอะไรนะ พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์เหรอ พระอาทิตย์ยามเช้า นกกาโบยบิน โอเค เคสร้างกำแพงต่อ ลงเดชะ ทิ้งไปนะ ให้ไกลเลย โอเค โอเค เอาสักประมาณสิบสามนาทีครับ ก็เลิกแล้วเพราะในโทรศัพท์เนาะ คลิกมันน้อยด้วยแหละ เพราะมันจะอัดรัวๆเลย ช่วยอัดให้เยอะนะ นะครับ ก็ต้องประทานโทษกันด้วยเนาะ อะไรวะอะไรวะ
ไอ้ป้อม แกไปแข่งรถมาใช่ไหม ฉันพูดอะไรทำไมไม่ฟัง
แม่ ผมขอร้องแล้วนะ มันดึกแล้ว แม่ก็ไม่นอน
แกไม่ต้องมาไล่ฉัน ฉันเป็นแม่แกนะ ถ้าพ่อแกยังอยู่ ชีวิตแกคงจะดีกว่านี้ใช่ไหม ฉันถามว่าใช่ไหม
พระอาทิตย์ยามเช้า นกกาโบยบิน
ป๊อป
นกกาออกหากินไปตามภาษาเด็ก
อ่านหนังสือให้พ่อฟังต่อเลยนะ
ถึงตอนที่เจ้าชายโดน
ลูกอ่านช้าๆอ่านชัดๆนะลูกนะ เจ้าชายป้อม
เมื่อเจ้าชาย โตอายุได้สิบ ห้าปี เจ้าชายสิหราช เดินอยู่ในป่าใหญ่
เฮ้ย
เมื่อมาถึงกลางป่า
เฮ้ยอย่า
เจ้าชายก็ได้พบกับยักษ์ชื่อนิล
อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
แต่ตนเป็นชายแก่
ค่อย แบบเนี้ย
ก็ลวงเจ้าชายว่าเป็น
ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้
ช้าง
ขนาดนี้
วานขอให้เจ้าชายพา
เนี่ยได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ผู้มีจิตใจดี
ทำไม
ทำไมก็ได้
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่า
ก็อยาก
ร้ายเพียงชั่วครู่
เอา
มันเจ็บไหมอย่างเงี้ย
เจ้ายักษ์ร้ายก็ได้แย่งความสุขเจ้า
มันเจ็บ
อย่างนี้เจ็บป่ะ
ชาย
เออ
อย่างนี้เจ็บไหม
เฮ้ยมันเจ็บ
แต่เจ้าชายก็ยังได้ระวังตัวและไม่
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากฝากกดไลค์กด
อย่างนี้เจ็บไหม
subscribe กดแชร์ครับ
ยักษ์ทำร้ายจนหมดสติและ
อย่างนี้เจ็บไหม